อธิการบดีจ่ายเฟิงลดค่าเทอมให้อาจิวครึ่งหนึ่งเป็นพิเศษ ดังนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่เขามาไปหยาง จากนั้นอาจิวก็ถามหลินโม่ว่าทำไมถึงมาไปหยางด้วย เพราะสภาพของไปหยางก็ไม่ค่อยดีนัก หลินโม่บอกเขาว่าเพราะอธิการบดีสัญญาว่าจะให้เรียนฟรี พ่อแม่ของเขาเก็บข้าวสาลีหาเงินที่บ้านก็ไม่ง่าย ดังนั้นเพื่อประหยัดเงินก็เลยตกลง เมื่ออาจิวรู้ว่าหลินโม่เรียนฟรี ก็อิจฉามาก จึงบอกว่าตัดผมก็หาตัวเองได้ ครั้งละห้าหยวนถูกและดี หลินโม่รู้ดีว่าอาจิวลำบาก จึงตกลงอย่างร่าเริงว่าไม่มีปัญหา เสี่ยวเฮยปังพบว่าในหอพักยังมีเตียงว่างอยู่ ไม่มีคนมาเลย หลินโม่บอกว่า อาจจะกำลังเล่น พี เค จริงกับผีในเขตสุสานร้าง สู้ไม่ได้ก็กลายเป็นอาหารเย็นของภูตผีไปแล้ว จากนั้นก็หาวแล้วเตรียมจะนอน ทั้งสามคนที่เหนื่อยมาทั้งวันก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ในยามค่ำคืน ทางเดินมีลมเย็นพัดมา คนในห้อง สี่ร้อยสามสิบสาม กำลังนอนหลับสบาย เมื่ออาเฉียวรู้ว่าค่าเทอมของลินโมฟรีหมดแล้ว ประตูห้องที่เดิมทีปิดอยู่ก็เปิดออกทันที หลินโม่ก็รู้สึกว่าเตียงสั่นเล็กน้อย เขางัวเงียแล้วพูดว่าเสี่ยวปังอย่าทำลายร่างกายเลย เพราะพรุ่งนี้ยังต้องฝึกทหาร แต่ไม่นานเตียงก็สั่นแรงขึ้น หลินโม่รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ตามความสามารถของเสี่ยวปัง อย่างมากก็สั่นได้แค่หนึ่ง นาที แต่ตอนนี้ผ่านไปเกือบสิบนาทีแล้ว หลินโม่รีบก้มลงไปมองที่เตียงของเสี่ยวปัง ให้ตายสิ หลินโม่ตกใจทันที เนตรโลหิตก็ส่องแสงสีแดงประหลาดทันที ปรากฏว่าเสี่ยวปังกำลังเบิกตากว้างมองเพดาน มือทั้งสองข้างก็บีบคอตัวเองอย่างแรง เขาพูดไม่ได้ทำได้เพียงแต่เตียงอย่างต่อเนื่อง ขอความช่วยเหลือจากหลินโม่ เส้นไหมสีแดงสองเส้นที่พันรอบแขน ดูแปลกประหลาดเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกัน อาจิวไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ มีตะโกนผมในมือก็ฟันผ่านหน้าหลินโม่ เหมือนสายฟ้า มีตะโกนผมที่คมกริบก็แทงเข้าไปในประตูโดยตรง เส้นไหมสีแดงสองเส้นที่เข้ามาจากนอกห้อง ก็ถูกตัดขาดพร้อมกัน จากนั้นเสี่ยวปังก็รีบปล่อยคอตัวเอง ปีนขึ้นมานั่งบนเตียงแล้วไอไม่หยุด ฉันเตะเตียงขนาดนี้แกยังไม่ตอบสนอง แกทำอะไรอยู่เพื่อน ฉันเกือบจะบีบคอตัวเองตายแล้ว เสี่ยวเฮยปังกุมคอแล้วหายใจหอบ ขอโทษจริงๆ ฉันนึกว่าแกกำลังทำธุระอยู่ หลินโม่ยิ้มแล้วอธิบาย ธุระอะไรของแก ไม่คิดว่าคนที่ดูเหมือนจะบริสุทธิ์อย่างแก ในหัวจะมีแต่เรื่องพวกนี้ ฉันนอนนอนอยู่ก็รู้สึกหายใจไม่ออก รีบลืมตาดู ผลก็คือพบว่ามือของตัวเองควบคุมไม่ได้เลย บีบคอตัวเองอย่างแรง นี่มันอะไรกัน เสี่ยวเฮยปังที่ยังไม่หายตกใจก็มองไปนอกประตูอย่างหวาดกลัว น่าจะเป็นผีหุ่นเชิด หลินโม่มองดูเส้นไหมที่เหลืออยู่บนแขนของเสี่ยวเฮยปัง พูดอย่างเย็นชา แกก็คิดแบบนั้นเหรอ อาจิวดึงมีตะโกนผมที่เสียบอยู่ที่ประตูออกมา แต่ทางเดินน่าจะมีแค่ผีเร่ร่อน ไม่น่าจะมีผีหุ่นเชิดนะ นี่มันง่ายมาก คนที่ลงมือดูแล้วก็เป็นภูตผีในพันธสัญญา ดูเหมือนว่ามีคนจงใจจะก่อเรื่อง พวกเราเพิ่งมาก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร ไม่มีความแค้นอะไรกันลงมือก็จะฆ่ากันเลย ถ้าพี่โม่ตอบสนองช้าไปหน่อย ฉันคงจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้แล้ว ในตอนนี้เสี่ยวเฮยมันก็รู้สึกไม่สบายใจมาก จะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ ออกไปดูสิ หลินโม่บิดคอ จากนั้นก็มองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง ย่องออกไปอย่างเงียบๆ อาจิวก็เดินตามไปข้างหลังอย่างเงียบๆ เฮ้เฮ้พี่ชายทั้งสอง พวกคุณไปหมดแล้ว ฉันคนเดียวจะทำยังไงล่ะ ในตอนนี้เสี่ยวเฮยมันก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อมองดูข้างนอกที่มืดสนิทก็ไม่กล้าออกไป อย่างช่วยไม่ได้ ทำได้เพียงเรียกผีถังขยะออกมาในหอพัก เข้าไปข้างในโดยตรง ในตอนนี้บนดาดฟ้า นักเลงรุ่นพี่สามคน และผู้หญิงสองคนที่แต่งตัวโป๊กำลังคุยกัน พี่หลวนชางนายว่านักเรียนใหม่คนนี้จะทนไหวไหม โดนโดยตรงเลย ฉันว่าถึงไม่ตายก็คงจะโดนหลอกจนเป็นบ้า ลืมไปแล้วเหรอปีที่แล้วคนที่โดนพวกเราหลอกจนบ้า สุดท้ายก็กระโดดน้ำตายไปแล้ว ข้างๆหลวนชาง ผีเย็บปะติดปะต่อที่น่าเกลียด กำลังควบคุมเส้นไหมสีแดง หนูน้อยผอมดำตอนนี้ดูหวั่นไหวเล็กน้อย ตายก็สมควรแล้ว ไอ้เศษเดนสองคนในห้อง สี่ร้อยสามสิบสาม บังอาจให้เทพธิดาของฉันไปรับพวกมันด้วยตัวเอง แถมยังหายใจอย่างอิสระต่อหน้าเทพธิดาอีก วันนี้ จะให้พวกมันได้ลิ้มรสชาติของการถูกตัวเองบีบคอตาย พี่หลวนชางสูดบุหรี่ปีแปดสองเข้าไปลึกๆ ตั้งแต่สีหน้าไปจนถึงท่าทาง ปล่อยกลิ่นอายว่าตัวเองเก่งมากตลอดเวลา ทันใดนั้นหน้าของหนานชางก็เปลี่ยนไป ปรากฏว่าเส้นไหมที่ผีหุ่นเชิดควบคุมอยู่ กลับขาด ยังกล้าตัดสายของฉันอีก ไอ้เด็กสองคนนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม จากนั้นก็ชวนสี่คนลงไปข้างล่าง ตะโกนว่าจะสอนบทเรียนให้หลินโม่พวกเขา ไม่ต้องลำบากพวกคุณยกเท้าอันสูงส่ง พวกเรามาส่งถึงที่แล้ว ในตอนนี้หลินโม่และอาจิวก็เดินออกมา จากบันได รุ่นพี่ทุกท่านดึกดื่นขนาดนี้ไม่นอน ตั้งใจจะมาเล่นต่อสู้จริงกับพวกเราเหรอครับ งั้นดีเลยผมก็กำลังคันไม้คันมือพอดี พวกเรามาประลองกันสักตั้ง อาจิวที่อยู่ข้างๆไม่ได้พูดอะไร แต่ก็กำมีดในมืออย่างเงียบๆนักเลงหลายคนได้ยินก็โกรธจัด เพราะปกติไม่มีใครกล้าพูดกับพวกเขาแบบนี้ ในสายตาของพวกเขา นักเรียนใหม่ที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย คือกลุ่มไก่ที่แม้แต่ skill ก็ยังใช้ไม่ได้ ไม่คิดว่าทั้งสองคนนี้จะอวดดีขนาดนี้ ไม่เจียมตัวจริงๆจัดการพวกมันซะ นักเลงสองคนที่อยู่ข้างๆหลวนชาง ก็เรียกผีในพันธสัญญาออกมาทันที ต้นหนึ่งเป็นผีสิงโตหิน ต้นหนึ่งเป็นผีพิการแขนเดียวที่สิงอยู่บนตัวคน แค่นี้เหรอหลินโม่ก็ตะลึง จากนั้นก็หัวเราะฮ่าฮ่า พวกคุณนักเรียนรุ่นพี่มีฝีมือแค่นี้เองเหรอ ให้ตายสิ แกกล้าดูถูกพวกเราเหรอ ไก่สองตัวที่แม้แต่ skill ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ใครให้ความมั่นใจแกมาอวดดีแบบนี้ นักเลงสองคนโกรธจนหัวเราะกลับ ไอ้เศษเดนรีบคุกเข่าขอความเมตตาซะ ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ ผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างๆก็ยุยงส่งเสริม ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ แล้วไงล่ะพรุ่งนี้ฝนจะตกเหรอ หลินโม่ในตอนนี้หน้าเต็มไปด้วยความตกใจ หลวนชางและอีกสองคนก็โกรธจนกัดฟัน ต่างก็มอบคะแนนทำลายเกราะป้องกันให้หลินโม่ แค่ลินโมก็ชะงักไปเล็กน้อย นี่มันตันกะอะไรกัน อาจิวที่เดิมทีหน้าตาไร้อารมณ์ก็ได้ยินคำพูดนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะกระตุกมุมปาก อย่าพูดมากขึ้นไปจัดการพวกมันซะ หลวนชางที่สภาพจิตใจพังทลายก็ทนไม่ไหว จึงออกคำสั่ง ผีสิงโตหินและนักเลงที่แขนขวาแข็งแกร่งขึ้น ก็พุ่งเข้าใส่หลินโม่สองคน คนละตัว จัดการเสร็จแล้วค่อยไปจัดการกับผีหุ่นเชิดข้างหลัง ไม่มีปัญหาหลินโม่พูดจบ ก็ได้ยินเสียง ฉัว ร่างกายทั้งหมดของอาจิวก็หายไปจากที่เดิม วินาทีถัดมา ก็ถือมีดโกนผมปรากฏขึ้นเหนือผีสิงโตหิน จากนั้นก็ฟันลงมา ผีสิงโตหินก็หัวหลุดจากบ่าทันที ให้ตายสิ อาจิวแกพกแฟลชมาด้วยเหรอ ในตอนนี้หลินโม่ก็ปากอ้าค้าง อะไรกัน ผีในพันธสัญญาของตัวเองหายไปในพริบตา นักเลงที่ควบคุมผีสิงโตหิน ก็กระอักเลือดออกมาจากปาก เพราะการตายของผีในพันธสัญญา ไม่ใช่เรื่องสนุก ส่วนผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างๆก็ตกใจจนตาค้าง ในสายตาของพวกเขา อาจิวไม่ได้เรียกผีในพันธสัญญาออกมาด้วยซ้ำ แค่ใช้มีดเล่มเดียวก็ฆ่าผีสิงโตหินได้ในพริบตา นี่มันเป็นฝีมือของนักเรียนใหม่ปีหนึ่งเหรอ ในตอนนี้ที่อีกฝั่งหนึ่ง นักเลงอีกคนก็พุ่งมาถึงหน้าหลินโม่ เขามีผีพิการแขนเดียว ในตอนนี้แขนขวาของเขาก็ใหญ่ขึ้นอย่างผิดปกติ ปรากฏว่าเขากระโดดขึ้น เหวี่ยงแขนที่แข็งแกร่งขึ้น ทุบไปที่หลินโม่อย่างแรง เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่เข้ามา หลินโม่ก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย เนตรโลหิตที่ตาขวาก็เบิกกว้างทันที พลังผีที่รุนแรงก็พุ่งออกมา แดนไมโลหิต นักเลงที่กระโดดขึ้นมาก็ตัวแข็งทื่อทันที เหมือนว่าที่สายขาดตกลงมาโดยตรง จากนั้นก็นอนชักกระตุกอยู่บนพื้น เดิมทีคิดว่าอาจิวเมื่อกี้ฟันผีทีเดียว ก็ไร้เทียมทานแล้ว ไม่คิดว่าเด็กหนุ่มตรงหน้านี้ จะใช้สายตาฆ่าคนได้โดยตรง นี่มันลูกชายของตระกูลภาพยนตร์ไหนกัน มาไปหยางเพื่อความบันเทิงเหรอ ในตอนนี้นิ้วของหลวนชางก็สั่นไม่หยุด เขากลัวจริงๆ ทั้งสองคนนี้ไม่เพียงแต่จะเก่งแต่ยังฆ่าคนอย่างเด็ดขาด แต่ตอนนี้เขายังคงแกล้งทำเป็นเก่ง ถามอย่างโกรธจัด ว่าหลินโม่รู้ผลของการหาเรื่องเขาไหม ผลอะไร หลินโม่ตะลึง จากนั้นก็มองไปที่อาจิวข้างๆนายรู้ไหม อาจิว ก็ส่ายหัวอย่างงงๆแบบนี้เองเหรอ งั้นตบเสร็จแล้วค่อยว่ากัน หลินโม่ก็ถลกแขนเสื้ออย่างตื่นเต้น เดินไปหาหลวนชาง พี่หลวนชางคุณต้องปกป้องพวกเรานะ รีบขวางไอ้บ้าสองคนนี้ไว้ ผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างๆก็หน้าเต็มไปด้วยความกลัว รีบพลานเข้ามาเกาะขาของหลวนชาง ไม่ต้องห่วงทุกอย่างให้พวกเราจัดการ หลวนชางวางมือบนไหล่ของผู้หญิงสองคน จากนั้นบนหน้าก็มีความชั่วร้ายปรากฏขึ้น ปรากฏว่าผีหุ่นเชิดข้างๆ เขา ก็สั่นอย่างรุนแรง เส้นไหมนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากอกของหุ่นเชิดอย่างแรง ผู้หญิงสองคนยังไม่ทันได้ตอบสนอง เส้นไหมจำนวนมากก็แทงเข้าไปในแขนขาของพวกเธอ และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในเนื้อและเลือด เคล็ดลับหุ่นเชิดควบคุมร่างกายมนุษย์ สองสาวก็เหมือนหุ่นเชิดที่ถูกดึงด้วยเชือก ถูกหลวนชางควบคุมไว้ในมือ น้องชายอย่าทำร้ายพวกเราเลย ร่างกายของพวกเราควบคุมไม่ได้ เป็นหลวนชางที่ทำทั้งหมด สองสาวก็เข้าใจทันที รีบขอความเมตตาจากหลินโม่สองคน นี่คือการหาคนมาเป็นเกราะกำบัง เพื่อหาเวลาหนีให้ตัวเองเหรอ แต่ในเมื่อแกคิดจะฆ่า ตอนนี้อยากหนีไม่มีทาง ในตอนนี้หลินโม่เพิ่งจะคิดจะเรียกผีในพันธสัญญา แต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกผีหุ่นเชิดควบคุม กลับเตะอย่างแรง หลินโม่รีบหลบการโจมตีไปด้านข้าง แต่สาวน้อยคนนี้ดูเหมือนจะเคยฝึกศิลปะการต่อสู้มาบ้าง ขายาว หนึ่งจุดแปด เมตรก็โจมตีขาของเขาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะดูสวยมาก แต่ก็ทำให้หลินโม่วุ่นวาย น้องสาวสองคนนี้เก่งเกินไป ต้องรีบจบการต่อสู้ เราสองคนคนละตัวแบ่งกันไป อาจิวก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ จากนั้นหลินโม่ก็กรีดแขนซ้ายอย่างแรง ผีเลื่อยไฟฟ้าถือเลื่อยไฟฟ้าพุ่งออกมาอย่างแรง ความสูงกว่าสองเมตรนี้ บวกกับปากที่ใหญ่โต ก็ทำให้สองสาวตกใจ ร่างกายที่ถูกหุ่นเชิดควบคุม ไม่สามารถหลบการโจมตีได้เลย ทำได้เพียงมองดู เลื่อยไฟฟ้าขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาหาพวกเธอ วินาทีต่อมา ความเจ็บปวดที่คาดไว้กลับไม่มาถึง ทั้งสองคนก็ลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ปรากฏว่าอาจิว และหลินโม่ เพียงแค่ตัดหุ่นเชิดบนตัวพวกเธออย่างรวดเร็ว จากนั้นลินโมก็แทงแขนซ้ายอย่างแรง เพราะทั้งสองคนก็เป็นเยาวชนที่ดีของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะไม่ลงมือกับผู้บริสุทธิ์เด็ดขาด แต่ความตกใจที่ต้องเผชิญกับความตายโดยตรง ก็ทำให้สองสาวเกราะป้องกันแตก ถึงกับทำให้หลินโม่ได้รับคะแนนห้าร้อย คะแนน การเก็บเกี่ยวที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้หลินโม่ดีใจจนยิ้มไม่หุบ แม้ว่าหลินโม่จะไม่ได้ลงมือฆ่าสองสาว แต่หลวนชางเขาก็ไม่ปล่อยไป เพราะเขาได้คิดจะฆ่าเสี่ยวปังและตัวเอง ในตอนนี้หลวนชางก็มองเห็นจิตสังหารที่รุนแรงของหลินโม่ ทันใดนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัว ชาติที่แล้วฉันทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้มาหาเรื่องกับดาวร้ายสองคนนี้ เขารีบเอา เส้นเย็บของผีหุ่นเชิดพันไว้บนตัว ไม่หันกลับไปแล้วกระโดดลงจากดาดฟ้า ในตอนนี้ผีหุ่นเชิดก็อยากจะหนี แต่คำสั่งของหลวนชางคือให้เขาอยู่ข้างหลัง อย่างช่วยไม่ได้เขาก็ทำได้เพียงดึงเส้นไหมอย่างแรง ช่วยหลวนชางหนีไป อย่าให้เจ้านี่หนีไปได้ หลินโม่รีบจะเข้าไปขวาง แต่ถ้าพูดถึงความเร็วแล้วยังเป็นอาจิวที่เร็วกว่า ปรากฏว่าเขาก้าวกระโดดเดียวก็ถึงขอบดาดฟ้า ฟันสายฟ้า ตัดเส้นไหมที่เชื่อมต่อกับร่างกายของหลวนชาง ในตอนนี้หลวนชางเพิ่งจะลงมาถึงชั้น สาม เมื่อไม่มีเส้นไหมดึงเขาก็ตกไปโดยตรง ดันไปเกี่ยวข้องกับสองคนนี้ได้ยังไง ช่วยด้วยมีคนไล่ฆ่าฉัน ในตอนนี้หลวนชางก็ลืมความเจ็บปวดที่ขาไปหมดสิ้น คลานหนีไปที่ห้องยาม เมื่อเห็นว่าใกล้จะถึงแล้ว ชายชรายามที่ผ่อนคลายก็เดินออกมา หลินโม่และอาจิวที่กำลังจะไล่ตาม ก็ถอยกลับไป เพราะถ้าฆ่าหลวนชางต่อหน้ายาม ก็ไม่ใช่การป้องกันตัวที่ชอบทำแล้ว